สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมาจอเร็ตนะ ที่เพิ่งวางจำหน่ายอยู่เซเว่นช่วงนี้เลยนะ นั่นก็คือเซตของ Limited Edition Series 7 นะ นี่ครับ Limited Edition เขาจะเป็นแพ็คสีดำแบบนี้มาจอเร็ตแล้วเป็นรูปรถนะ คันนี้ก็คือ Mercedes Benz G500 นะ โอ้โหคันสีฟ้าสวยมากนะ ใน Limited Edition Series 7 เนี่ยมันจะเป็น matte metallic สีสวยครับทุกคนแล้วก็การ์ดนี่มันจะวิบวับวิบวับด้วยนะนะครับนี่ครับใน Limited Edition Series 7 มันจะมีอยู่ 6 คันนะนี่ครับมีดอทสีส้มนะเบลลี่สีเขียวนะ Ford Raptor คันออกสีน้ำเงินนะนี่แหละ Mercedes Benz G500 นี่ครับคันออกสีฟ้านะ Nissan GTR อุ้ยคันนี้เด็ดนะคันสีแดงแล้วก็ Lamborghini Huracan คันสีเขียวแล้วครับใครชอบไปเก็บให้ครบทั้ง 6 คันแล้วครับนะคันละ 129 บาทครับสำหรับ Limited Edition Series 7 อ่ะมาดู Mercedes Benz G500 คันนี้ นะเป็นยังไงเรามาแกะกันดูเลยนะครับทุกคนนะแกะดูกันเลย มาดูกันเลย Mercedes Benz G500 นะครับนี่นะหลายคนอาจจะ สงสัยนะมันเป็นยังไง Mercedes Benz G500 นะครับสีฟ้า โคตรสวยเลยครับทุกคนอุ้ยเปิดฝากระโปรงได้นะนี่ครับล้อก็ล้อรุ่นใหม่แล้วนะปกติล้อลักษณะนี้มาจอเร็ตจะใส่ล้อที่ยอดฮิตของเขานะครับนี่ฝากระโปรงเปิดได้นะด้านหน้านี่มีโลโก้เบนซ์นะครับทุกคนไฟหน้ากระจังหน้านะครับนี่นะด้านข้างก็มีกระจกมองข้างให้โคตรสวยเลยนะสีฟ้านี่สวยมากครับของจริงนี่สวยมากนะสะสมครับมียางอะไหล่ด้านหลังนะครับแล้วก็ไฟท้ายแต้มมาให้นะมีตัวพ่วงลากบริเวณนี้ด้วยนะไหนมาดูใต้ท้องรถเลยนะเขียนว่าอะไรใต้ท้องรถเนี่ยนะ นี่ครับทุกคนนะนี่เห็นไหมครับอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้เขียนว่า Mercedes Benz G500 นะครับทุกคนนี่ครับ Mercedes Benz G500 Reference Code ในการผลิตก็ 250D นะหลายคนจะสงสัยว่ารถลักษณะเนี้ยเหมือนมาจอเร็ตเคยทำออกมาแล้วก็เป็น Mercedes Benz G63 ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวพี่กิตลองเอา Benz G63 มาเทียบดูนะ อยู่ไหนนี่ครับ Mercedes Benz G63 ที่มาจอเร็ตเคยทำออกมานะพี่กิตก็มีอยู่นะเดี๋ยวไม่เอามาให้ดูหลายคันอ่ะนี่ครับมาดูนะมาดูด้านหน้านี่ก็ อ่ะเทียบให้ดูเลย นะ ดูแล้วก็ เป็นยังไงครับ <laughs> แทบจะเหมือนกันทุกประการนะต่างกันตรงกระจังหน้าตรงโลโก้เบนซ์จะมีเส้นเส้นหนึ่งใช่ไหมฮะ ของ G500 นี่ก็จะไม่มีเส้นใช่ไหมครับนะด้านบนนี่แทบจะ body เดียวกันเลยนะครับทุกคนอ่ะดูด้านข้างนะ นี่ครับด้านข้างนี่ก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่ารุ่นเก่าๆจะเป็นล้อที่เขาชอบเอามาทำเป็นล้อโฟวิวนะครับนี่นะรุ่นใหม่ก็แค่จะล้อใหม่นะครับนี่ครับล้อที่ใช้กับ Defender ครับนะ ด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็นี่ แทบจะเหมือนกันเลยครับทุกคน นะ จะว่าเป็น body เดียวกันก็ไม่ต่างกันแล้วครับเอาเรามาดูใต้ท้องรถ ของ G63 นะเห็นไหมครับ Mercedes-Benz G63 Reference Code ในการผลิตนะ 250D เอ้าก็รหัสเดียวกันเลยครับทุกคนนะ นี่ครับรหัสเดียวกันเดะเลยเพียงแต่ว่าของ G500 ก็จะเป็นเขียนชื่อใหม่เป็น Mercedes Benz G500 นะของ เดิมก็เป็น G63 นะรหัส Reference Code เดียวกันนะครับในการผลิตนะ 250D เช่นกันนะแต่ก็พี่กิตก็ไม่แน่ใจว่า ทำไมรอบนี้เป็นสีฟ้าแล้วเป็นชื่อเป็น Mercedes-Benz G500 นะครับใครทราบรายละเอียดก็เม้นบอกพี่กิตด้วยนะนี่ครับ G63 เดิมก็พี่กิตมีสีเหลืองสีเขียวก็สีดำแล้วก็สีอื่นๆนะไม่ได้เอามาให้ดูนะแล้วก็จะนับว่าตัวนี้เป็น G63 สีใหม่ก็ไม่ผิดแล้วครับทุกคนนะสีฟ้านี่นะแต่ชื่อเขาก็เป็นนี่แหละครับ Mercedes-Benz G500 นะมาใน Limited Edition Series 7 นะครับนี่นะก็เอามาเข้าเซตกับ Benz G63 นะก็ไม่ได้แตกต่างเลยนะครับทุกคนครับไปจัดกันได้นะคันละ129 บาทอยู่ที่ 7-Eleven ช่วงนี้เลยครับ อ่ะใครสนใจนะสำหรับ Mercedes-Benz G500 คันสีฟ้านะหรือว่า G63 สีฟ้าใหม่นี่แหละนะ อยู่เซเว่นครับ129 บาทครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องซีทูคุณด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับแม่เข้าเซต นะมีสีฟ้ามาเพิ่มแม่เปลี่ยนชื่อใช่ไหม